สวัสดีค่ะเอา
อย่าเฝ้า อย่าไปตัดเอา
เรือไปอีก
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ
วันนี้ ช่อง
ช่อง
PNT Channel
B&T Channel นะฮะ วันนี้มากินหยังอ่ะ
วันนี้มากินตำบักหุ่งกับ เผาปลากับข้าวปุ้นกับสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ
โดย มาครับ
แล้วก็ผัก
มีมะระกับ ผักกระเฉดแล้วก็ อะไร
ผักพายจ้ะ
ผักไผ่
มาจ้ะ
มา
มาเริ่มกันเลยจ้ะ
เผาปลายามแลงครับบรรยากาศทุ่งนาครับ โอ้ท่านกินอะไรนะ
นี่จ้ะ
ขออย่าใช้มือนะครับ
นี่ยังไงอาถรส
แขกรับเชิญเท่าค่ะ
คนสวย
ยินดีนำเสนอ
มาขี้นกค่ะ มาขี้นกหน่อย
น้องสาวครับน้องสาวจะคล้องส่องเลย
ผม
เพียงเลย
ผม
ครับคำยังไงฮะ
กินนี่แล้วเขาแรงเลยจ้ะ
ใช้กับสาหร่ายเป็น นี่คือว่าเราเคยกินจากเสือสาหร่าย มันครับ
มันเป็นหยังกุ๊บกุ๊บ
ผักพายจ้ะ
โง่เพชรกับเพชรจุดตัวล่ะ
นี่ซื้อแตะกระปุ่นครับ ปลาก็อยู่สา บกฮุงก็อยู่สวน
พักกันอยู่ให้นานแล้วจ้ะ ไปซื้อไปแล้วค่ะช่วงนี้โควิด กินแบบบ้านๆ
มากินน้ำบรรยากาศ
ผักเกษตร มาแล้วจ้ะ มันคือพี่ดอก
มันจะเป็นหมากนะ
บ่ต้องแปลกใจเป็นหยังคนอยู่กลางคือผู้น้อยสองข้างแย่งสารอาหารค่ะ มาค่ะ กินตัวค่ะมันขม
ลองมาผ่ายเอา
กินแบบว่าลูกหนึ่ง
กินแบบ หวาน
หวาน
สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ ซื้อค่ะอันนี้บ่ได้เลี้ยง
ลูกก็วิสาน
ปลานี่สาเจ้าของเองค่ะ
ขม กินมื้อเดือนบ่แซ่บมันต้องแยกกันกินพี่น้อง ซ้อนห้องไปใส่วะ
คือจังบัวนี่
ขมอำลำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มันนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ซื้อซองซื้อหยังบอกเพิ่นได้นะ
B&T Channel
ลงไปคนเมือง10 คน ที่จะเจ้าของมึงเอง
ปัญญาวิ่งของเจ้าของ
<laughs>
ก็พายไปเองงามๆค่ะ บรรยากาศทุ่งนา ดีดีค่ะ ตะเว็นใกล้สิตก สาหร่ายยำกรุบๆค่ะ
สามสี่พี่น้อง ชวนมากินข้าวยามแลงอยู่ทุ่งนา
สาหร่ายก็ปลูกเองนะครับเนี่ย อยู่สระ
สาเขาเจ้าค่ะ
เฮ็ดคือกันเว้ย ทำยังไงครับ
หน่วยกินน้ำแหน่
เมื่อแล้วจ้ะ คลิปต่อไปอยากให้เฮ็ดอิหยังก็บอกกันมาเลยจ้ะคอมเมนต์มาในคอมเมนต์
ก็สิจัดให้ค่ะ
คลิปต่อไปก็จะเป็นปิ้งกบกับตำบักถั่ว
แต่ว่าอาจจะมาถ่ายคนเดียวค่ะถ่ายให้คนกินบ่ทันค่ะ
แซ่บหลาย
ไก่อบปิ๊บ
ไก่อบปิ๊บ
เมนูต่อไป
สำหรับมื้อนี้ เบิดแล้วพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งว่ามันงามปานใดบรรยากาศทุ่งนา
เผ็ดแน่
สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ